แบบขึ้นมาเขาเขียวแล้วถามเป็นไงมั่ง คือสบายมั้ง วันนี้มาเขาใหญ่นะครับ นี่ผม มากับ มีคุณต้นแล้วก็คุณหม่ำนะครับ ก็ชวนแบบไม่เป็นทางการในเพจเนอะ
ครับผม
คือเหมือนบอกว่าจะมาเขาใหญ่แล้วก็ ถ้าใครสะดวกก็มาเจอกันก็มี ผู้ที่สะดวกมาได้นะครับ2คน ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาปั่นเป็นเพื่อนผมนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวขึ้นเขาใหญ่แหละนะมันก็ ต่อด้วยเขาเขียวแล้วก็ถ้าใครจะ ขึ้นเขาเขียวก็ขึ้นใครยังไม่ขึ้นก็ จอดรอก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ หม่ำเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครั้งแรกนี้
เออ <laughs> หายใจอยู่ครับ รู้สึกตอนนี้
หม่ำก็มาจากราชบุรีใช่ปะ
ใช่ครับ รู้จักกับพี่ตันนะครับ ตันเป็นโต้ครับ
ครับพี่ตัน ครับ
เป็นรุ่นน้องเคยปั่นด้วยกันอยู่ครับ
อ๋อคือตันเป็นรุ่นน้อง
ผมเป็นรุ่นน้องพี่ตัน
อ๋อเป็นรุ่นน้องพี่ตัน
ใช่ครับ
ตันนี่ก็แข็งแรงมากนะ
แข็งแรงครับ แต่นี้เวลาไม่ค่อยตรงกัน
ครับ
ตันเขาจะออกตอนเช้าครับผมต้องทำงาน
อ๋อ
ครับ
คือราชบุรีก็จะไม่มีภูเขาแบบนี้เนาะใช่ไหม
ไม่มียาวๆขนาดนี้ครับ
ครับ
จะมี ที่ผมซ้อมคือออกจากบ้านไปประมาณ20 โลก็จะมีอยู่2-3 ลูกครับให้ซ้อม
อ่าฮะ
แต่ว่ามันสั้นประมาณ กิโลกว่าแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ใส่แค่100 กว่า
อ๋อ
เลยเป็นเส้นซ้อมประจำนะครับ
ขออนุญาตพากไปด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เพราะว่าขึ้นเขาเขียว มันก็ นานนะครับ คือจริงๆถ้าไม่ตัดเลยเนี่ยในคลิปเนี่ยน่าจะต้องมีประมาณ25 นาที ถึงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ ต้องตัดนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังนานอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นการขึ้นเขาที่ชันนะครับ ก็คืออันนี้นะฮะก็จะมีการบ้านนะครับ ขึ้นเขาเขียว ให้ได้ 250 Watt นะครับ ก็จะมี segment อยู่นะครับ ถ้าคนที่ใช้ Strava นะครับ จุด segment เนี่ยมันก็จะเริ่มจาก ตรงศาลนะครับศาลเจ้า ตรงตีนเขาเขียวแล้วก็ขึ้นไปนะครับ จนถึงยอดนะครับ ก็ สำหรับการบ้านเนี่ยจริงๆขออนุญาตพูดนิดนึงก็คือว่า มาจาก คนที่ดูแลการฝึกซ้อมของผมนะครับ ก็ผมจะเรียกแกว่า JO นะครับ แต่คนที่ซ้อมกับแกเนี่ยก็จะมีแฮชแท็กนะครับ เวลาแบบ ลง โพสต์การซ้อมอะไรเงี้ย ก็ แฮชแท็ก JOREO Training นะครับ ก็ถ้าคนที่ติดตามผมก็คงจะสังเกตเห็นแหละ เวลาลงเกี่ยวกับการซ้อมอะไรนะครับ ผมก็จะมีแฮชแท็ก JOREO Training หรือจริงๆก็คือ JO นะฮะ JOREO Training นั่นเอง นะครับ ในตอนแรกเนี่ย JO เนี่ยเขาอยากให้ผมลองขึ้นให้ได้ที่ 260 ถึง 265 นะครับ แต่ว่า เอาตรงๆเนี่ยมัน แม่ยาก มากนะครับ ยากมากเลย ผมก็เลย คุยกับแกว่าเฮ้ยผมขอ อยู่ที่ 250 ก่อนละกันนะครับ ก็คือเฉลี่ยนะครับ ก็โอเค ตั้งใจว่าเอาให้ได้ 250 คือตอนแรกเนี่ยพอช่วงที่ขึ้นแรกๆอ่ะคือแรงเรามันก็ยังเยอะนะครับ โอ้โห เฉลี่ยผมนี่กดไปได้แบบ 280 อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ 3-4 นาทีแรกนะฮะ โดยประมาณก็ ใจมันก็แหม่ ฮึกเหิมเลย แต่พอท้ายๆมาเนี่ยนะครับ มันก็ตกตกตกประมาณเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ต้องพยายามเลี้ยงไม่ให้ต่ำกว่า 210 วัตต์ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น เข้ามาช่วงพับสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ใช่สิ รองสุดท้าย ก็คือใกล้จะถึงยอดแล้ว นะฮะ สภาพก็ตอนแรกๆก็ดูมีพลังนะครับ อันนี้ก็จะแบบ ปลดเสื้อแล้วนะครับ เพื่อให้สบาย สักหน่อยนะครับ จริงๆเวลาดู ในคลิปอะไรเงี้ย มันอาจจะรู้สึก เฮ้ย มันก็ดูเร็วนี่หว่า จริงๆแล้วมันไม่เร็วนะครับ คือบอกตรงๆเลยว่า มุมกล้องหรือภาพที่มันเคลื่อนไหวมันหลอกตานะครับ จริงๆแล้วมันช้ามากเลยนะ มันเหมือนแบบ เหมือนคลานอยู่อะครับ คือเอาตรงๆถ้าคนเดินคือเดินแซงไปเลยอะ ผมคิดว่างั้นนะ นี่นะครับ สายไปสายมาเลยนะครับ แหม คือไม่ล้มพับลงไปกลางทางนี่ก็บุญแค่ไหนแล้วนะฮะ นี่ครับ รถขับผ่านไปคงมองแบบ เฮ้ย ไอ้คนที่มันปั่นนี่มันจะตายเปล่าวะ บัดโถ ยืนโยกนะครับ โยกไป แหม ผมนี่ต้องเขม่าพุงตลอดเวลานะครับ เพราะว่า เฮ้ย กล้องมัน จับอยู่นะครับ บางทีแบบ พอสังเกตมอตอนมารีเฟรมแล้วเห็นพุงโผล่นี่ผมรีบหันอีกเฟรมหนึ่งเลย นะฮะ นี่ก็ใกล้ถึงนะครับ ก็สุด segment เขาเขียว KOM นะครับ มันก็จะมีเสาไฟฟ้าอยู่ ต้นหนึ่งนะครับ มันจะ อยู่บน สุดทางชันพอดี เรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เนี่ยคือจะเป็นเสาไฟฟ้าต้นนี้แหละนะผมไม่ได้ทำอักษรชี้ไว้นะครับ ก็คือที่จะถึงเนี่ย ก็จะหยุดตรงนี้นะครับถึงแล้วนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าได้250เป๊ะๆ
ก็ไม่ต้องบรรยายอะไรมากครับคือ <laughs> แบบขึ้นมาเขาเขียวแล้วถามเป็นไงมั่ง <laughs> คือ สบายมั่งฮะ คือจริงๆมันก็คงมีแหละคนที่เขาเก่งนะแข็งแรงอะไรเงี้ย
สบายใช่
แบบก็ธรรมดานี่อะไรเงี้ยแต่มันแบบ อย่างเรามันไม่ต้องถามหรอก เป็นที่รู้กันก็ ทรมานมากกับมากๆนะครับมันมีสองอย่าง ไม่ก็ตายไปเลยนะครับ เราครบ3คนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงกลับไปที่เนินหอมเลยเนาะ
นี่ก็เป็นช่วงลงเขาแล้วนะครับผม ตอนนี้คือผมก็เติมพลังนิดนึงนะครับจะเป็น เจลพลังงานนะฮะ ก็คือถ้าเราปั่นจักรยานนานๆเนี่ยใช้แรงเยอะๆมันก็ควรจะต้องเติมพลังกลับไปบ้างนะฮะ คือถ้าเราไม่เติมพลังเลยเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบ เหมือนทำลายร่างกายตัวเองไปเรื่อยๆนะฮะก็ต้องหาพลังอะไรมาเติมเข้าไปหน่อยก็คือการกินนะครับ จะเป็นน้ำหรือจะเป็นขนมเป็นเจลพลังงานเป็น Energy Bar อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ดีกว่าไม่กินเลยนะครับ ทีนี้การลงเขานะครับคือจริงๆสำหรับผมเนี่ยก็จะมีเทคนิคนิดนึงคือ ถ้าไม่ลืมนะครับผมมักจะชอบ ปล่อยลมยางออกเล็กน้อยนะครับ เหมือนให้ยาง ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะนิ่มลงนะครับ มันก็จะช่วย เมื่อเราเข้าโค้ง บางทีอาจจะต้อง เอียง ตัวหรือเอียงจักรยานของเราเนี่ยมากขึ้นนะครับ เหมือนให้ยางมันนิ่มลง ก็จะช่วยให้ยึดเกาะถนนได้มากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปล่อยลมซะจนเหมือนแบบเกือบแบนอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ไม่วิ่งแล้วนะครับ แล้วก็ต้องพยายามดู ลายโค้งดีๆนะครับคือ ถ้ารถว่างๆเนี่ย ก็ อย่าประมาทนะฮะไม่ใช่ว่าแบบเห็นไม่มีรถสวนมาแล้วก็จะพุ่งเข้าไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ช่วงขาลงเนี่ยก็จะมี เนินมาดักบ้าง ให้ใช้แรงมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าไหลลงแล้วสบายๆ แล้วก็อย่างที่บอกครับคือการลงมันต้องไม่ประมาทนะครับ ซึ่งผมเนี่ยตอนนี้คือประมาทเดี๋ยวสังเกตดูนะครับ คือผมเหม่อนะครับเดี๋ยวลองดูเอียงเหม่อมาแล้วเอ้ย จึ๊บ นั่น เหม่อนะครับเกือบเบรกไม่ทันคันข้างหน้าเขาเบรกนะครับ ล้อหลังปัด ดีนะฮะ ไม่พุ่งเข้าไปในกระจกรถเขาไม่งั้นชิบหายละมึง โอเคก็ลงมาถึง ด่านปราจีนแล้วนะครับก็เดี๋ยวกลับไปที่เนินหอมคาเฟ่นะครับ ก็อาบน้ำเก็บจักรยาน นะครับแล้วก็เดี๋ยว รอเจอต้นกับหม่ำนะครับ
ครับก็ ปั่นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ พี่ต้นนะครับ ส่วนหม่ำเขา ต้องกลับไปที่พัก เพราะว่าจะต้องเช็คเอาท์ออกแบบไม่เกินเที่ยงไม่เกินบ่ายอะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆมาวันนี้ได้ inspiration เยอะจากพี่ตุ่มแบบเราดูว่า มันเห็นความห่างเนาะว่า คนที่ซ้อมมากับเราที่แบบไม่ได้ซ้อมเนี่ยเลยต้องกลับไปเป็นการบ้านเยอะๆครับว่า
อืม
ถ้าอยากมาปั่นกับพี่เขาเนี่ย เรามาสภาพนี้ไม่ได้แล้ว
อ่า
เรามีเป้าแล้วเรามี challenge แล้วเพราะงั้นเรา
อื ม
ถ้านัดกันคราวหน้าเนี่ยอย่างน้อยๆผมตั้งเป้าไว้ว่าสักครึ่งทางที่เรายังเกาะไปได้จริงๆจริงๆต้องบอกว่าพี่สุ่มก็มีการบ้านของพี่สุ่มผมก็มี
อืม
challenge ในใจของผมว่า อยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะ refresh ตัวเองกลับขึ้นมาอีกทีนะครับพอนั่งบนอานจักรยานแล้วเนี่ยอยาก
อืมอืม
จะให้ตัวเองที่เคยปั่น ได้ดีกว่านี้
อืมอืม
ได้กลับไปเป็นแบบนั้นอีกทีทุกคนต่างมีการบ้านและทุกคนก็ทำการบ้านของตัวเองทำ
ครับ
challenge ของตัวเอง
ก็จริงๆถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะ มาสักเดือนละครั้งหรือสองครั้งมันก็จะอยู่ในช่วงที่เราสามารถที่จะแบบพัฒนาขึ้นไปทีละนิดทีละนิดได้เนาะ
ใช่ ครับ
เหมือนพอมา ขึ้นเขาใหญ่สักทีนึงก็ดูข้อมูลการปั่นนู่นนี่นั่นแล้วก็เอ้ย โอเคเวลาเท่านี้วัตต์เท่านี้หัวใจเท่านี้แล้วก็ เหมือนจะเป็นโจทย์เป็นการบ้าน ว่า
กลับไป
ครั้ง
ตั้งเพจตั้งความหนืดเทรนเนอร์ตั้ง
อืม อ่า
challenge ตั้งวัดกันใหม่
ครับ อืมคือพี่ต้นก็ ชมเยอะมากครับต้องขอบคุณ คนที่เขาแบบแข็งแรงกับผมก็เคยเจอนะคือมัน ไปกันไม่ได้เลยอ่ะ
ไปกันไม่ได้เลย
เพราะว่า อย่างผมเคย ขึ้นเขาเขียวแบบขึ้นพร้อมกับแมกก้าทีมรู้ใจอะครับ
อืมครับ
คือมันเหมือนขี่มอไซค์อยู่อะ
อืม
<laughs> แต่ผมนี่แบบเหมือนกำลังคลานอยู่อะคือ
อืม
แมกก้าเขาก็มีซัมเซ็ตขึ้นเขาเขียวของเขาอะไรเงี้ยแบบแป๊บๆหายไปเลย
อืม อืม
มันก็จะมีความตกใจว่าเฮ้ย คือเราก็เต็มที่แล้วนะอยู่บนเขาเขียวแล้วแบบ
ครับ อืม
ทำไมโอ้โหแมกก้าแบบ ก็ไปเฉยๆอะ
อ่าฮะใช่ใช่เข้าใจครับวันนี้ผมอาจจะคิดแบบที่พี่ตุ่มคิดกับแม่ก้ารู้ใจแบบนั้นวันนี้ผมก็กับพี่ตุ่มผมก็เห็นแบบนั้น
ไป อืมอืม
เห็นแป๊บแป๊บอ้าวหายแป๊บแป๊บอ้าวหายแล้วว่าโค้งนี้เดี๋ยวเราเลยโค้งไปเราต้องเจอหลังเขาแน่ๆ
อืม อ่าครับ
ไม่ใช่แล้วเริ
อืม่
มห่างแล้วครับ
ครับ
นี่แหละนี่แหละ ผมว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้เสน่ห์มันอยู่ที่
อืมอืม
challenge เสน่ห์มันอยู่ที่การได้ มีเป้าหมายที่
อืม
เราอยากไปอยู่ ให้ได้ไป
อ่าครับ โอเคก็เดี๋ยวยังไงคราวหน้าสะดวกกันแบบไหนก็มารอดูกันนะฮะวันนี้ก็
ครับ
ไปกันก่อนกลับบ้านกลับช่องแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายมั้งฮะ